ไปรู้ความคิดเราลืมลมแล้วใช่ไหมถ้าไม่ลืมเราก็ไม่ต้องดึงกลับมาสิใช่ไหมสแสดงว่าขณะที่คิดเนี่ยเราไม่รู้ลมแล้วนะ,ะณวินาทีนั้นเราไม่รู้ลมหายใจแต่เรากําลังไปคิดสแสดงว่าความเป็นเราจริงๆเนี่ยอยู่ที่จิตเป็นหลักเลยใช่ไหมจิตไปตรงไหนเรารู้ตรงนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเรากําลังรู้ตรงนั้น พอเราทิ้งความคิดตรงนั้นเอากลับมาที่ลมหายใจความคิดก็หายไปเราก็รู้ลมอีกใช่ไหมแสดงว่าจิตมันมานี้เราก็รู้ตรงนี้นั่นแสดงว่าความเป็นตัวเราเนี่ยที่มันเป็นตัวหลักจริงๆมันไม่ใช่ร่างกายเนี่ยกลายเป็นตัวหลักมันอยู่ที่จิตนะ่ะจิตเราไปไหนรู้ตรงนั้นนะรู้ตรงนั้นตลอดเลยเห็นนะอ่าเราเริ่มรู้ลึกขึ้นแล้วว่าไอ้เราเราเรา,เราจริงๆเนี่ย มันอยู่ที่ตัวจิตแล้วเรากําลังมาเรียนรู้เรื่องจิตให้ลึกขึ้นครูเจ้าก็ให้สังเกตเฝ้าสังเกตมันไปอีกเหมือนเราสังเกตธรรมชาติพอมีเมฆมืดๆม,มาเราเลยอ่าเดี๋ยวฝนตกนะถ้าเมฆอย่างนี้ฝนไม่ตกทีนี้เราก็เรียนรู้จิตละจิตไปอยู่ตรงไหนการรับรู้จะไปอยู่ตรงนั้นสแสดงว่าความเป็นเรา ไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวการรู้แค่เนี้ยนะสามารถตอบตัวเองได้เลยว่าชาติหน้ามีไหมนะเพราะในเมื่อความเป็นเราอยู่ที่จิตเวลาร่างกายมันพังมันพังไปหนึ่งธาตุความเป็นเรายัางยึดอยู่ตั้งสี่ธาตุจริงไหมจิตหายไปไหนอะ่ะมันก็ยังอยู่ มันไปเกาะตรงไหนไปรู้ตรงไหนผู้เจ้าบอกความเป็นเราอัตภาพใหม่ของเราจะถูกสร้างขึ้นตรงนั้นต่อไปอย่างนี้นี่เป็นข้อพิสูจน์ง่ายๆที่เป็นปัจจตังคือรู้เฉพาะตนได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังตามๆกันไปดังนั้นเราก็มาเรียนรู้ตรงเนี้ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพอท่านนั่งสังเกตไปนานๆท่านก็เลยบอกว่าจิตเนี่ยมันเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วบอกพี่กูทั้งหลายจิตนี้เป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วคือแม้จะอุปมาก็กระทำได้ไม่ใช่ง่ายและเวลาจิตมันวนไปเนี่ยมันจะวนรู้อยู่ในสีนน่ธาตุนี้วนรู้อยู่ในสี่ธาตุนี้แค่นั้น ถ้ามันไม่รู้ลหมหายใจคือลูกมันก็ไปคิดอดีตบ้างไปปรุงอนา,าคตบ้างไปรู้สึกสุขทุกข์เฉยเบ้างใช<ม>่ไหมเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เริ่มสรุปการรับรู้ของจิตว่าจิตรับรู้ได้กี่ธาตุกันเราก็รู้ละสี่ธาตุสี่ธาตุนี้จึงเป็นที่ตั้งของการรับรู้จิตจึงไปตั้งอาศัยในอารมณ์พวกนี้สีอันนี้ และเกิดการรับรู้ขึ้นอตอนนี้การธรรมชาติทั้งห้าตัวเนี่ยมันเป็นของเกิดตายเกิดดับถูกต้องไหมท่านบอกการที่เรายึดในของเกิดตายเราก็เลยต้องตายไปกับมันเวลาเราคิดว่ารูปเป็นเราพอเราตายผู้เจ้าบอกเธอจะตายไปตามรูปจริงไหม พอรูปพังปุ๊บโอ้ยฉันตายแล้วจริงๆฉันก็ยังไม่ตายไปต่ออีกใช่ไหมทำยังไงจะไม่ยึดได้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกท่านเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องความตายว่าทำยังไงจะไม่ตายไม่ตายมีไหม และต้องมีหนทางเข้าไปสู่ความไม่ตายอย่างเป็นระบบโดยที่คนอื่นก็รู้ตามได้ด้วยนะรู้ตามได้เป็นแบบเปิดเผยเป็นตรรก,กะเลยเหมือนสองบวกสองเป็นสี่อย่างเงี้ยต้องง่ายๆอย่างเงี้ยพระเจ้าก็เลยต้องค่อยๆออธิบายอธิบาย,บายระบบหรือหนทางเข้าสู่ความไม่ตายที่เราสามารถรู้ได้เป็นปัจจตังเฉพาะตนไม่ต้องอาศัยการเชื่อ อย่างเราไปหาหมอดูเนี่ยหมอดูบอกเอ้ยอีกสามเดือนเธอจะตายอันนี้เราเชื่ออย่างเดียวใช่ไหม,อ,มอีกสี่เดือนเธอจะมีอุบัติเหตุก็ไม่รู้มันมีหรือเปล่าอาศัยความเชื่อไปอย่างเดียวใช่ไหมแต่อันนี้คือพิสูจน์ได้นั้นเราก็ค่อยๆพิสูจน์มาตั้งแต่ว่าความเป็นเรามันมีกี่ธรรมชาติและธรรมชาติเหล่านี้มีอะไรบ้างรูปหนึ่งน้มสี รวมเป็น5้าตัวห้าตัวมันทํางานยังไงหนึ่งตัวมันไปตั้งอาศัยในสี่ตัวนี้นะหนึ่งตัวนี้หนึ่งตัวนี้เรียกว่าจิตหรือวิญญาณหรือผู้รู้เนี่ยนะไปตั้งในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างการรับรู้สี่ธาตุนี้จึงเกิดขึ้นและการรู้รับรู้เราก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่อย่างนี้พู้เจ้าเรียก ธรรมชาติที่เข้ามายึดติดห้าธรรมชาติเนี่ยเรียกว่าสัตว์สับแสงของพระองค์เนี่ยจะใช้คำว่าสัตตาบ้างสัตตาบ้างสัตโตหรือสัตตานังมันมีธรรมชาติอันนึงเนี่ยเข้ามายึดติดห้าธรรมชาตินี้ธรรมชาติเนี่ยเป็นธรรมชาติที่จริงๆแล้วไม่ตายเพราะมันไม่เคยดับ แต่ไอ้หธรรมชาติเนี่ยมันเกิดดับตลอดเวลาเลยนั้นถ้าเราสังเกตไปเรื่อยๆสังเกตการเกิดดับไปเรื่อยๆเราจะรู้อริสสัตสี่ข้อที่สคือมรรคผลทางเข้าสู่ความไม่ตายนั่งดูไปดูไปดูไปเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆถามว่าประโยชน์อะไรปัญญาอะไรจะได้ครูเจ้าอุปมากับสาวกอย่างนี้ ท่านก็ถามสาวกว่าเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหมาสาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหมาสาวกบอกไม่เห็นรู้สึกเลยครูเจ้าบอกอทําไมไม่รู้สึกละ่ะสาวกก,ก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เราถูกต้องไหมง่ายๆตอบง่ายๆอย่างนี้แหละก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เราครูเจ้าบอกนั่นแหละถูกต้อง ทำยังไงปัญญาตรงนี้จะเกิดนะปัญญาตรงนี้จะเกิดเพราะการเห็นการเกิดการดับถ้าโยมสังเกตทั้งวันสังเกตสุขทุกขอย่างเดียวก็ได้เวทนาซึ่งเรียกว่าเวทนาใช่ไหมสุขเกิดมาปุ๊บให้เฝ้าดูว่ามันดับเมื่อไหร่มันอยู่ตลอดไหมมันดับปุ๊บเราเห็นทุกเกิดมาปุ๊บมันดับปุ๊บเราเห็น คอยเฝ้าดูสุขทุกข์เกิดดับอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆต่อไปยมจะมีปัญญาเวลาสุขเกิดมาแล้วเวลาสุขดับไปยมตายไปพร้อมกับสุขไหมไม่ได้ตายเรายังอยู่ใช่ไหมเรายังมองมันอยู่ใช่ไหมแต่สุขก็หายไปแล้วใช่ไหมแต่เราก็ยังอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอทุกข์อีกแล้วทุกข์ก็ตั้งอยู่แล้วทุกข์ก็หายไปแต่เราก็ไม่ได้ตายไปพร้อมกับทุกข์ใช่ไหมหลักการเดียวกัน เราเห็นกิ่งไม้ใบไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ใบไม้ถูกเผาจนเหลือขี้เท่าแตกสลายเห็นกิ่งไม้ตั้งแต่เป็นกิ่งไม้จนกระทั่งหายไปเราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตคนละตัวกันจริงไหมอ่าดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปอย่างนี้เรื่อยๆืคนนั้นจะเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นปัญญาที่จะถอนความยึดมั่นออกจากสิ่งสิ่งนั้น